สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดต้นตออัจฉริยะแตกหักทนายเดชาลั่นงานนี้ถึงขั้นกราบเท้าจากกรณีวันที่สิบพฤษภาคมหกห้าในรายการโหนกระแสที่มีหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรและมีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เป็นแขกรับเชิญมาพูดคุยเรื่องคดีแตงโมโดยทนายเดชาได้มีการโฟนอินเข้ามาในรายการเปิดเผยถึงประเด็นที่นายอัจฉริยะได้ออกมาเปิดเผยภาพคลิปการนำใบพัดเรือมาทดสอบกับศพแตงโมโดยทนายเดชาบอกว่าอะไรที่มันเป็นความลับในสำนวนใครนำความลับมาเปิดเผยตำรวจก็คงจะดำเนินคดีในส่วนของผมก็ถ้าคุณไม่เห็นว่าได้รับความเสียหายก็รอคำรับรองจากตำรวจก่อนแล้วก็จะใช้สิทธิตามกฎหมายก็จะดำเนินคดีเพราะเราไม่ได้อนุญาตให้นำภาพมาเผยแพร่ซึ่งมีการฟาดฝีปากกันแบบเดือดเดือดตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นโดยนายอัจฉริยะได้เปิดเผยถึงต้นตอการผิดใจกันระบุว่าที่เขาโกรธผมทุกวันนี้เป็นเพราะผมไม่เป็นพยานให้เขาในคดีพี่ตั้มที่สำคัญคือผมไปเป็นพยานเท็จได้อย่างไรผมพูดตรงๆเขาเลยเคืองเขาเนี่ยนะบอกว่ารู้จักผมดีถ้ารู้จักผมดีเขาไม่น่าจะมายุ่งกับผมหรอกเพราะถึงเวลาจริงๆไปที่ศาลเขาจะเป็นคนกราบตีนผมเพราะเขาขี้ขลาดตาขาวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ